มีสวนผักหลังบ้านของชาวสวนคนหนึ่ง ในสวนมีผักกาด ผักกะหล่ำมากมาย ในแปลงผักมีหอยทากหลากสีสันสดใสรวมกันเป็นกลุ่ม พากันกัดกินผักที่ชาวสวนไม่ได้เก็บแล้วมีหอยทากตัวหนึ่ง ชื่อเพอเพลิน เพอเพลินเป็นหอยทากที่ขี้อายและไม่ค่อยออกไปไหนทุกวันเพอเพลินจะนอนหลับอยู่ในเปลือกของมัน รอให้ฝนตกลงมาเพื่อให้มันได้ออกไปเดินเล่น
เพอเพลิน เพื่อนรักวันนี้อากาศแจ่มใส เราไปเดินเล่นตามลานหญ้ากันไหม
ไม่เป็นไรหรอก เราอยากอยู่สวน วันนี้ครึ้มๆ หรือว่าฝนจะตกเนี้ย ดีเหมือนกันเราก็ไม่ได้เล่นน้ำฝนนานแล้ว ว้าว ว้าว ฝนตกจริงๆด้วย เราต้องไปเล่นน้ำฝนแล้ว เพอเพลินเดินไปเรื่อยๆ ท่ามกลางสายฝนที่โปรยปราย เพอเพลินได้เห็นสิ่งต่างๆ
เพอเพลินได้เห็นต้นไม้ที่สูงใหญ่ เห็นดอกไม้หลากสีสัน เพอเพลินเดินต่อไปเรื่อยๆ จนมาถึงป่าใหญ่ เพอเพลินไม่เคยคิดว่าตัวเองจะกล้าเดินเข้าไปในป่า แต่ด้วยความอยากรู้อยากเห็นเพอเพลินจึงตัดสินใจเดินเข้าไป
อากาศดีจังเลย
เพอเพลินได้พบกับความสวยงามของธรรมชาติ เพอเพลินเดินเล่นในป่าอยู่นานจนพระอาทิตย์ตกดิน เพอเพลินเริ่มรู้สึกเหนื่อยจึงหาที่นอนเพื่อพักพิงหลับไปอย่างมีความสุข เช้าวันรุ่งขึ้นเพอเพลินตื่นขึ้นมาด้วยความสดชื่นและรู้สึกสนุกกับประสบการณ์ที่ได้พบเจอในป่าใหญ่